โอเคครับสวัสดีเพื่อนนะครับผมตอนนี้ใน game Witcher 3 Wild Hunt ใน part ที่ 9 กันแล้วนะฮะ ก็ต่อจากใน part ที่แล้วเลยที่เราไป ทำอะไรวะลืม ไปหาข้อมูลมาฮะที่หมู่บ้านไม่ใช่หมู่บ้านเป็นบ้านชาวประมงฮะ เขาก็ได้บอกข้อมูลมาหมดแล้วว่า ลูกสาวของแบรอนอยู่ที่ไหนฮะแต่ว่าไม่รู้ชะตากรรมของ แม่ของทาเมล่าฮะประมาณนั้น ซึ่งบางทีอาจจะ ถูกปีศาจจับตัวไปหรืออะไรสักอย่างเพราะว่าหายไปในป่าเลยฮะอารมณ์ประมาณนั้นนะโอเค วันนี้เราต้องเอานำเรื่องทุกอย่างที่เรารู้เนี่ยมาบอกแบรอนฮะ อะไรลงนะเจอใคร
Remember me?
จำข้าได้ไหม
Stable hand pulled you out of the fire.
นี่เป็นผู้ช่วย
Won't ever forget that.
ในโรงม้าฮะข้าจะไม่วันลืมเลย
Here,
ขอบคุณมาก
I'm grateful.
อ๋อได้ตังค์นะฮะ ถ้าเกิดไม่ช่วยนี่ก็แสดงว่าน่าจะไม่ได้ใช่ไหม โอเค ไปแล้วฮะเราต้องไปต่อ ทางไหนวะเนี่ยเริ่มงงทางแล้ว โอเคไอ้ตรงนี้มันเป็น
Poor little prick.
เมื่อกี้ที่กดเป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือน enchant อาวุธนะทำให้อาวุธเรามันตีแรงขึ้น โอเคอยู่ทางนั้นนะต้องไปบอกบารอนเกี่ยวกับ ครอบครัวของเขาว่ายังอยู่ดีกินดีอยู่หรือเปล่า
Witcher,
โอเค
a word, please.
วิเชอร์มานี่หน่อยสิข้ามีเรื่องจะคุยด้วย <laughs> ตอบว่าอะไรดีวะ
What is it?
เรื่องของอะไรล่ะ
That night when the Baron ordered everyone to lock their doors, stay inside,
จำคืน วันที่แบรอนสั่งให้ทุกคน เข้าไปในบ้านแล้วก็อยู่
what did you and the Baron do?
แต่ในบ้านได้ไหมข้าอยากรู้ว่าเจ้ากับ บารอนทำอะไร
Gotta ask the Baron about that.
ก็ลองไปถามบารอนนั่น สิ
Speaking of which, know where he is?
บางทีเขาน่าจะ
Garden.
บอกเจ้าได้นะ
Spends a lot of time sitting there of late.
โอเคตอนนี้เรามาหาแบรอนนะแบรอนนั่งอยู่ในสวน
Drunk.
No.
เมาหรือเปล่า
Don't drink, don't eat.
ไม่ได้ เมาอ่ะไม่กินไม่ทำอะไรเลยแค่นั่งเฉยๆดูจากทรงแล้วน่าจะดราม่า
Just sits.
There you are.
อยู่นี่นี่เอง
See the hollyhock there?
เห็นดอกฮอ ลลี่ฮอกนั่นไหมสี ม่วงๆข้าเอามาจากนาซา
The violet blooms. Brought the plants here from Nazaire.
เพื่อมาปลูกที่โดยเฉพาะเลยนะ น่าจะเป็นชื่อเมืองนะ ไอ้นาซาเนี่ยแอนนาไปอ่านหนังสือเล่มนึงมายืน
Anna had read some story,
การที่จะปลูกมันให้ได้
insisted on having them. Spent hours tending to them,
ใช้เวลาหลาย ชั่วโมงเลย ที่จะประคบประหงมมัน
trimming, pruning.
ทั้งรดน้ำพรวน ดิน
She was so contented that.
เธอดูจริงจังกับมันมาก
And them, the frilly ones,
ส่วนข้างๆนั่นนะดอกที่ เป็นหยักๆอ่ะ
called birds of paradise in Zerrikania.
ดอกนั้นเรียกว่าวิหกแห่ง
But Tamara called them
ท้องฟ้า แต่ธรรมราชเรียกมันว่ามังกรแห่งท้องฟ้าแทนเธอชอบมันมาก
dragons of paradise. She adored them. Damn shame I'll never learn which blooms would please Dea most.
มันน่าเสียดาย ที่ข้าไม่มีทางจะรู้ได้เลยว่าเดอา ชอบดอกไหนมากที่สุด
Though it's good to know her spirit's free.
แต่อย่างน้อยข้าก็ดีใจ ที่ได้รู้ว่าวิญญาณของเธอเป็นอิสระแล้ว
Got some information about your family.
ข้าได้ข้อมูลเกี่ยวกับ
You've learned something?
ครอบครัวของท่านแล้วเจ้าสืบได้แล้วเหรอ
Well, let's go inside. It's a bit chilly out.
เข้าไป ข้างในกันเถอะ ข้างนอกนี่เริ่มอากาศไม่ค่อยดีแล้ว ได้เข้าไปในบ้านสักทีฮะ ดราม่าเลยฮะคนเป็นพ่อ มีข่าวอะไรใหม่ๆบ้าง
Any news for me?
Your daughter's in Oxenfurt.
ลูกสาวของท่านอยู่ที่ออกเซนเฟิร์สฮะอะไรนะแล้วเธอเป็นอะไรไหมสบายดีหรือเปล่าแล้วทำไม
What the blazes? She all right?
เจ้าไม่พาเธอกลับมาล่ะ
In good health? Safe? Why haven't you brought her back?
<laughs> ก็มันไม่ได้อยู่ในข้อตกลงที่เราคุยกันไว้นี่
Never offered to do that.
How do you know she's safe?
แล้วเจ้ารู้ได้ไงว่าเธอ ปลอดภัยเจ้าเห็นมากับตาแล้วเหรอ
You see her at least?
เปล่าแต่ข้าได้คุย
No, but I talked to the man who helped her escape and then took her in.
กับคนที่ช่วยเธอหลบหนีและได้รับ ข้อมูล ว่า
Tamara is safe and sound.
รับเธอไปดูแลธรรมาร่าปลอดภัยดีและสบายดีเท่าที่ข้ารู้มาเธอไม่อยากกลับมาที่นี่เลยไม่อยากมาเจอท่าน
From what I gathered, she has no desire to see you again, no intention to return.
I shan't trust some peasant dolt.
ข้าไม่มีทางเชื่อคำพูดของชาวบ้านพวกนั้นหรอกหรือ คนที่ช่วยพวกเธอ
I shan't trust whoever it is helped her.
เอาไว้ข้าต้องรู้ได้ว่า เธอปลอดภัยจริงๆเอาไอ้
I need to know for certain she's safe.
นี่นี่ แค่ ข้อมูลไม่พอฮะ
Go to her.
ไปหาเธอซะเจ้าต้องดูให้มั่นใจว่าเธอปลอดภัยด้วยสายตาของเจ้า
You must be sure. See her yourself. I shan't believe anyone else.
เองข้าไม่เชื่อใครนอกจากเจ้าเท่านั้น
That much I can do.
ได้เลยข้าไปดูให้ก็ได้
I'm grateful.
โอเคข้า ขอบคุณเจ้ามา
Take this,
กรับนี่ไป
call it enticement, and this might prove useful.
เรียกว่าเป็นตัว หลอกล่อก็ได้ แต่ไม่แน่มันอาจจะใช้
What is it?
ประโยชน์ ได้
A letter of safe conduct.
มันคืออะไรอะ
Ever since the Redanians took hold of the Pontar Delta, they made it damned hard to get to Novigrad without one.
จดหมายผ่านทาง ตั้งแต่ลิเดเนียเข้าคุมบริเวณ พอนต้า เดลต้าเนี่ย ทำให้การเดินทางมันค่อนข้าง ยากถ้าไม่มีจดหมายนี้อาจจะทำให้เราลำบากก็ได้ฮะที่
Very well. You were to find them both.
เราตกลงกัน
What of Anna?
ไว้และแอนนาล่ะตอนนี้ยังไม่
Learned anything?
ได้ข่าวอะไรเลย
Nothing yet, but I'm on her trail.
แล้ว
Well, what are you waiting for?
เจ้ารออะไร อยู่ฮะ
For you to tell me about Ciri, like we agreed.
รอให้ท่านเล่าเรื่องของซีรี ต่อไงตามที่เราตกลงกันไว้อ๋อเล่นแง่นิดนึงฮะก็ได้
Fine. A word once given.
ตามที่ข้าเคย พูดไว้ใช่ไหม
When Ciri was on the mend, we took her out on a hunt.
ตอนที่ ซีรีอยู่ในช่วง พักฟื้นนั้นเราพาเธอไปออกล่าสัตว์
Thought a bit of galloping would warm up her limbs gone stiff from so much bed rest.
หวังว่า ได้ ออกแรงทำให้ ช่วยเธอได้บ้างฮะหลังจากพักผ่อนมานาน
Of yours.
สาวน้อย เจ้าเป็นคนที่โชคดีมากเลยที่ล่าหมูป่าตัว
Pure luck in the flesh. To hunt down a wild boar that size.
ขนาด ใหญ่นั้นได้มันคู่ควรกับงานเฉลิมฉลอง
Why, worthy of one of King Foltest's feasts,
ของกษัตริย์ฟอร์เทสเลยทีเดียว ตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่นะ
were he still among the living.
แต่สรุปว่าตายแล้วนะ เซรี
Ciri, come!
มาได้แล้ว
I'll haunt should be yours as I see it.
ในสุดเรา ก็ ได้รับประทานอาหารร่วมกันนะฮะ เป็นส่วนของ สะโพกหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
Aye, you done well, lass.
ไม่เร็วเลยทีเดียว
Not bad. Not bad at all.
สำหรับคนที่แ ต่ว่าใครเขาไปล่าหมูป่ากันด้วยดาบแบบนั้นกัน
But who goes boar hunting with a sword?
ล่ะ
No bow at hand,
ก็ไม่มีธนูไม่มีหอก
no spear. My sword was all I had.
เนี่ยดาบที่ข้า
<laughs>
มีอยู่นี่แหละเป็นสิ่งเดียว
Well, you brandished it beautifully.
เท่านั้น เพลง ดาบของเธอ
Where did they teach you that, anyway?
นี่มันสุดยอดจริงๆได้รับการซ้อมจากที่ไหนเหรอโอเคฮะตอบยังไงดีวะเนี่ย <laughs> โอเค
At Kaer Morhen?
ที่แคโมเฮน นั่นมันเป็นโรงเรียนวิชูนี่
Witcher school there, aye.
เอ้ยวิเชอ
But they only took lads, as I recall.
ร์ เท่าที่ข้าจำได้นะเขารับแต่ผู้ชายไม่ใช่เหรอประมาณนั้นฮะ โอเคตอบว่าอะไรดีฮะ โอเค
They made an exception for me.
นั่นแหละ ข้าเป็นข้อยกเว้นสำหรับที่นั่น
Right. Mean to say you're a she-witcher?
หมายความว่า เธอคือวิเชอร์หญิงนั่นเหรอก็ไม่ขนาดหรอก
Not entirely. The mutations, I was never subjected to them.
ข้าไม่ค่อยได้สนใจมันเท่าไหร่ หรอก
But everything else I know,
แต่ว่าทุกอย่างที่ฉัน รู้เนี่ย
I learned from the witches there.
ฉันเรียนรู้จากที่นั่นหมดเลย
Know any of them potions?
อ๋อ แล้วมีอะไรเกี่ยวกับ potion ไหมก็
Not so much. A bit.
มีนิด หน่อย
'Cause you see, at times I get this pinching back here.
แล้ว แป๊บหนึ่งเก็บคืออะไรอ่ะ
Shut it, Egrin. Nobody cares about your backside.
ไม่มีใครสนใจหรอก
A woman could swing a sword.
ผู้หญิงที่ สามารถเหวี่ยงดาบได้
I've knowed one. But never seen a lady mount anything but a cock proper.
ไม่น่าเชื่อ เลยว่าเราจะได้เจอ สุดยอดมาก
All tipsy on horseback.
จริงๆ
Nothing strange on account they bloody mount them sideways.
ประมาณนั้นฮะ เขาก็ กินข้าวร่วมกัน
Perhaps you'd care to wager?
หวังว่าคุณจะสนใจนะ
Think you can outrun me on an horse?
ไม่รู้ว่าพูดถึงเรื่องอะไรอันนี้ขอปั่นๆไปแล้วกัน
<laughs> Naturally. What's the stake?
Black mare. The one in the stable.
แง่ถามถึงเรื่องม้าแล้วฮะแบ็กแมร์ที่อยู่ในโรงม้านั่นแหละโอ้นั่น
Oh, that won't do at all.
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกมั้ง โอเคฮะแล้วตอบว่าอะไรเดีย
Well, that's an awfully gloomy face.
แล้ว กลัวงั้นเหรอฮะ
Too much of a coward to race a woman?
นี่ขี้ขลาดเกิน กว่าจะแข่งกับผู้หญิงกันเหรอม้าเป็นของข้าเองโอ้ชิบ
The horse is mine.
หายนะฮะ
To race the Baron himself.
ดีใจมากที่ได้แข่งกับบา
I consider it an honor.
รอน เขาขอรับไว้เป็น เกียรติ เลย
Oh, that'd be a sight to behold.
อ๋ อ
Would it ever?
ได้เลย
Done.
ได้
But if I win,
ถ้าเกิดข้าชนะ
I take your sword.
ข้าขอดาบมันนั้น อ๋อ
Agreed.
ตกลงโอเคฮะ
I'd not drink any more this night.
ข้าไม่ขอดื่ม แล้วคืนนี้
You want your head about you. We start at daybreak.
ข้าไม่ต้องทำอะไรพรุ่งนี้เราจะเริ่มกันในรุ่งสางเลยรุ่งเช้าฮะประมาณนั้น โอเค ในเวเลนฮะ ทางตอนเหนือของทาเมเรีย ถึงเวลาแล้วต้องแข่งกันแล้ว โอเค
The day dawns.
เช้าแล้วพ
Ready?
ร้อมหรือยัง
As ever,
ได้เลย
first one to the tower.
สำหรับคนที่ไปถึง ป้อมปราการได้ก่อน เต็มขึ้นมาได้ ประมาณนั้นฮะ โอเค มา
Come on, silly, don't you embarrass us.
CD Story The Race ฮะ ได้เลยฮะ อย่าไปกลัว วิ่งแล้วกดค้างแน่นอน
Your sword is mine!
That'll be the day.
ไม่ให้หรอก <laughs> มาขอดาบไม่ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ ไปเลยฮะ ก็ดูจากทรงแล้วภารกิจนี้ก็คง น่าจะยังไงเราก็ชนะแล้วป่าวะ ไม่มั่นใจเหมือนกัน เพราะว่า คือยังไงเราก็ขับม้าชนะอยู่แล้วแหละแข่งม้าเนี่ย อุ้ยแต่มันจะหมดแล้วว่ะ เฮ้ย stamina จะหมดแล้ว เฮ้ยแต่เราชนะเว้ยโอเคฮะคงไม่มีอะไรละ ฮ่าฮ่า สุดยอดมาก เย้ ในที่สุดแล้วก็ชนะฮะ
You're wind, not woman.
มันเร็วมากเลยนะนี่ไม่ใช่กุลสตรีแล้ว
Worthy of the best horse.
<laughs> ดีมาก
The mare is yours.
The Mare เป็นของเธอแล้ว
Thank you.
ขอบคุณมาก เสียงมันดูห้าวๆเนาะไอ้เนี่ย
What?
อะไรเหรอ โอ้เหมือนจะมีเรื่องฮะ เฮ้ยกิฟฟินเหรอ
Another chance to win.
มีอีกอย่างต้องทำ โอเคฮะนั่นน่าจะเป็นเนื้อเรื่องของเราของซีรีส์ฮะเท่านั้น ที่ทางแบรอนได้เล่าเรามา โอเคแล้วเราต้องมาหาอีกส่วนหนึ่งใช่ไหมเราจะได้รู้ว่าไปที่ไหน แม่งเอ้ยเล่นมาต้องนานเพื่อรู้แค่นี้แหละ ไปตามหาคนหานู่นหานี่ฮะ โอเค รอสักครู่ฮะ
She screamed like a mad woman.
เขาเธอ
In an instant, all had forgotten the wager.
ร้องเสียงดังอย่างกับผู้หญิงบ้าคลั่ง
Every man ran to save his skin, even were it to break his neck.
ทุกคนวิ่งหมด เลย
And
เพื่อ
they make it?
หนีกริฟฟินตัวนั้นนะ
Some, aye.
แต่ว่า
Others were not so fortunate.
ก็ น่าเสียดาย
But what happened then?
แต่ว่าสิ่งที่ เกิดขึ้นหลังจากนั้นแหละข้าบอกได้
I must say, Witcher,
เลย
I've seen a lot, but
ไอ้วิชเชอร์เนี่ย
nothing like this.
นี่
Never.
ข้าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน
Oh,
โอ
I know that look.
้ ข้ารู้มันเป็นยังไง
You're a fast learner.
นายน่าจะเข้าใจดีแหละ
You'll know the rest once you find my wife.
โอเค นายจะได้รู้ทุกอย่างอีกครั้งหนึ่งหลังจาก หาลูกเมียของฉันได้แล้ว
Working on it.
โอ เค
And making piss-poor progress.
แล้วเรา ค่อย
They split up.
ทำเรื่องมัน จบ
Hadn't considered that possibility before.
โอเค ไม่ ต้องห่วง
But don't worry, I'll find Anna too.
ข้าจะตา มหาแอนนาให้ด้วย ได้เลยฮะ โอเค ก็คงน่าจะจบลงเท่านี้ฮะสำหรับการคุย
So long.
โอเค โซรอง โอเค ได้เวลาออกจากที่นี่นะฮะ ดูสิ เป็นไงบ้าง โอเค เรายังไงก็ต้องไปหาทาเวร่าก่อนฮะ อยู่ที่ออกเซนเฟิร์ด ส่วนผมเดาว่าภารกิจที่ต้องไปหาแอนนา น่าจะเป็น quest อื่นนะที่อยู่ใน main quest ของเรา โอเค แล้วให้เป็น
Wait, Witcher!
cutscene ด้วย เดี๋ยวก่อนวิเชอ ร์
When you find my daughter, will you give her this?
เมื่อ เจ้าตามหาลูกสาวข้าพบ ช่วยเอานี้ไปให้ด้วย
Ragdoll?
ตุ๊กตางั้นเหรอ ใช่แล้ว เป็น cloth doll ฮะ เป็นตุ๊กตาสมัยก่อน อารมณ์ประมาณนั้นนะ โอเค ได้เวลาออกเดินทางของจริงแล้ว
Oh!
โอเค ตอนนี้เรามาใกล้ถึงเมืองแล้วนะฮะ ออกเซนเฟิร์ด โอเค ไม่รู้ว่าจะเข้าได้หรือเปล่า เพราะว่าเหมือนเรดาร์มันพังฮะ ใช่ป่าวะ ไม่เรดาร์มันพังอ่ะ คือเราเข้าเมืองไม่ได้ฮะ เป็นเมืองใหญ่เลยฮะ เนี่ยมันเปลี่ยนทาง อ่ะ
That's it, Roach.
ทำไมเล่าพระเจ้าช่วย โอเค เราต้องไปก่อนฮะ ให้มันจบๆไปก่อน อะไรอ่ะ no passing ชิบหายแล้วฮะ เกิดอะไรขึ้นนะ แล้ว settle area คืออะไรวะ โอเค เป็น cutscene ฮะ
Halt! No passage.
เดี๋ยวก่อน ห้าม ผ่าน
Case of the plague surface in the city or something?
The plague?
<laughs> The plague ไม่ใช่
No. We're to not let folk in the city. It's an order, so I don't, unless someone's got a pass.
เราไม่ให้คน ภายนอกเข้าไป นอกจากจะได้มีการเป็นคำสั่ง เฮ้ย เรามีพาสว่ะ
This what you mean?
โอเค นี่หมาย ถึงที่เจ้าหมายถึงใช่ไหม
Let me look at that. Uh-huh.
ขอดูหน่อยสิ
Missing a seal, the red one.
อ๋อ มีการขาดตาประทับไปอัน
Impossible.
หนึ่ง
Department of Civil Defence forgot.
โอเคโอ้ยลืมอีกแล้วลืมอีกแล้วขอโทษที
They're really off their heads these days.
ได้เลย ผ่านเข้าไปได้ เลย
Happens, so be it. You may come through.
<laughs> โอ เค โชคดีนะที่เราทำภารกิจนั้นมาฮะ ไม่รู้ว่าถ้าเกิดตอบอีกแบบหนึ่งจะได้อะไรแบบนี้หรือเปล่า โอเคฮะ เราได้เข้าไปในเมืองแล้ว โอ้รู้สึกเหมือนจะมีการ limit speed ด้วยฮะ คือถ้าเรามาก่อเรื่องในนี้ก็อาจจะตายได้อารมณ์ประมาณนั้นนะ โอเคฮะ ม้าเข้าไม่ได้ด้วยเหรอ ไม่ค่อยมีใครใช้เลยฮะ โอเค เรามีหน้าที่ต้องไปหาทาเมเรียฮะ อยู่ในออกเซนเฟิร์ดนี่แหละ อยู่ตรงไหนไม่ได้ไกลไหม190ฮะ โอเค ได้อยู่ มาฮะ ดูซิว่าจะหน้าตาเป็นไง ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน มีที่วาร์ปแล้วด้วย ทหารเต็มเมืองเลย น่าจะเป็นเมืองที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควร ใหญ่กว่าเมืองที่เราอยู่เมื่อกี้อีกอะชื่ออะไรวะ ไอ้เคาเปิร์ชอะ ประมาณนั้นฮะ โอเค น่าจะเดี๋ยว หายไปตอนนู้นเลยแล้วกัน แวบไปเลยแล้วกัน ชมบรรยากาศรอบๆเมืองไปก่อน โอเค ตอนนี้เราเดินมาถึงสักพักหนึ่งแล้วฮะ ไม่รู้จะมีอะไรบ้างฮะ โอเค อยู่ตรงไหนอะเนี่ย สมาร์ทก็อยู่ตรงนี้ <laughs> ขอใช้หน่อยอ๋อเป็น enchant ฮะ โอเค น่าจะเป็นทางนี้เนาะ อุ้ยเป็น cutscene นะฮะ เย่ในสุดก็ได้เจอแล้ว ดูซิจะเป็นไงบ้าง เฮ้ย คนนี้นี่
The Bloody Baron
ข้ากำลังตามหา
Your brother said I'd find her here.
ทาเมราที่เป็นลูกสาวของบัดดี้บารอน
Wojtek send you, sir.
วอเทคส่งท่านมาเหรอ แล้วงั้นข้าจะรู้ได้ไงวะว่าเธออยู่ที่นี่ อ๋อ หน้าตาเหมือนไอ้ชาวประมงคนนั้นเลย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวข้าจะไปคุยมาให้ โอเคฮะ แล้วเกี่ยวอะไรกับแมวฮะ ไม่น่าเกี่ยวเนาะ โอเคฮะ รอสักครู่หนึ่ง เล่นกับแมวเหรอ แหม เอ้ยสร้อย
You're looking for me, and who might you be?
นี่ท่านกำลังตามหาข้ากันเหรอ
My father send you?
ท่านพ่อส่งมาเหรอ ใช่แล้ว แค่มาอยากให้มาดูว่า
I'm Geralt of Rivia.
อยู่ดีและกิน ดีอยู่ที่นี่
I'm quite alive and extraordinarily well, Geralt of Rivia.
ข้าเนี่ยรู้สึกดีมากเลย
Better than I've ever been in this rotten life of mine, and now that you've seen me,
กาลาดอลิ เวีย ดีกว่าเมื่อตอนอ ยู่ใน
I bid you farewell.
Wait.
ที่เมืองนั้นอีก
We've nothing more to talk about.
เราไม่มีอะไรต้องพูดแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแม่งรีบเหลือเกินฮะ โอเค ตอบว่าอะไรดีวะ
Got every right to be angry at your father, but he's worried about you.
อย่า เพิ่ง รีบโกรธสิ ท่าน พ่อเป็นห่วงเรื่องของเธอนะ
I have a right. Thank you kindly. So good to have the approval of his hired thug.
ดีมากก็ถูก แล้ว ข้าดีใจ มากที่ท่านมาที่นี่
And my father worries only about what to get soused on next.
โหเหมือนจะโกรธพ่อฮะ อะไรประมาณนั้น รู้สึกแปลกใจมากเลยที่จ้างโจรมาเพื่อมาตามหา ลูกของตัวเอง
He's no saint, that's clear. But he's got the whole province on its feet looking for you.
เข้าใจไหม เขา ไม่ใช่ปีศาจหรืออะไรทั้งนั้น เขาแค่อยาก
Finding you and your mother
รู้ เฉยๆว่า
seems to me there's nothing more important to him now.
เธอและแม่
I know evil men.
สบายดีหรือเปล่า ดูเหมือนว่า เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา
He's not one of them.
แล้ว
Shame he never showed such concern before,
โอเค
especially for my mother.
ข้าขอไม่พูดถึงเรื่องแม่แล้ว
He made a mistake and knows that.
กัน เขารู้ว่าตัวเองทำผิดไป
I'm not defending him, just saying that maybe he's come to realize what he's done
ข้าไม่ได้ปกป้องเขา หรือว่าอย่างไร แต่ว่า
and what you mean to
Oh, wonderful.
เขาแค่อยากรู้ว่าเธอเป็นไงบ้าง
I'll bear that in mind. Did you really come all the way here just to tell me that?
ประมาณนั้น ฮะ นี่ท่านมาไกลขนาดนี้เพื่อแค่จะบอกแค่นี้น่ะเหรอ อ๋อ ประมาณนั้นฮะ ถามอะไรดีวะ โอเคฮะ ไม่รู้จะเลือกอะไรเลยนะไม่มีแต่เดี๋ยวกลัวจะมี ปัญหากับ
Wojtek claims your mother had strange marks on her hands and that a monster dragged her into the woods.
วอเทค บอกว่า แม่ของเธอ มีรอยปลา
That true?
ตาประทับ
We were riding towards the river.
อะไรสักอย่า งที่มือ
Suddenly, Mum cried out, bent over, almost fell off her horse.
โอเค
I rode up to her and saw something strange.
คื อมีปัญหากับ แม่ฮะ
Her hands were on fire.
ข้ารู้สึกแปลก
And then that
ๆข้ารู้สึกว่าเหมือนมือ
creature leapt from the woods. I don't know what it was, but it roared so fierce my nose bled.
เป็นไฟ เลยแล้วก็มีปีศาจออกมาจากป่า ข้าไม่รู้ว่า มันคืออะไร
I saw it topple trees. I've never been so scared in my life.
และข้า รู้ได้เลยว่านั่นเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตของฉัน
That thing grabbed my mum and disappeared into the woods.
และไอ้สิ่งนั้นน่ะมันจับแม่ของฉันไปแล้วก็ หายไปในป่า
I wanted to turn back, go after them, but the horses panicked.
ข้าอยากจะกลับไปแต่ว่า ม้ามันตื่นตระหนกไป
Now I don't even know if she's alive.
แล้ว ข้ายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอจะมีชีวิตรอดอยู่หรือเปล่าโอ้ประมาณนั้นฮะ โอเค แล้วไงต่อ
What will you do now?
แล้วเธอกำลังทำอะไรล่ะ
Find my mum.
กำลังจะไปตามหาแม่ไง
You realize that might not be that easy.
Don't worry, I'm not daft enough to believe I can do it alone.
ข้าคิดว่ามันคงไม่ง่าย ขนาดนั้นหรอก ไม่ต้องห่วงหรอก
I've got some new friends,
ข้าคงไม่ทำคนเดียวหรอกข้ามีเพื่อนใหม่
powerful friends. They'll help me.
คนที่มีพละกำลังเขาจะช่วยข้าเองโอเค แล้วถามอะไรต่อดีวะ เนี่ย
Who are these friends, if it's not a secret?
แล้วพวกนี้เป็นใครล่ะ ถ้าเกิดไม่เป็นความลับอะนะก็ไม่ความลับหรอก
No secret. Heard of the Church of the Eternal Fire?
เคยได้ยิน โบสถ์แห่ง
A priest helped me contact the Redanian witch hunters.
อะไรอะจะเรียกว่าอะไรโบสถ์แห่งไฟหรือเปล่า
Righteous, brave men.
พวกนั้นเป็น บุคคลที่กล้าหาญ
They'll help.
Hence the candlesticks in your room.
เขาจะช่วยข้าเอง โอ้ข้าเห็น
So you believe in the eternal fire.
แล้ว แล้ว
Once the heat of the fire has set your heart aflame, it gives you strength and leads you down the path of truth for the rest of your life.
ท่าน เชื่อเหรอเธอ เชื่อเหรอว่า เกี่ยวกับ Eternal of Fire อะครับประมาณนั้นโอเค
I hope it'll bless you with its warmth one day.
ข้า หวังว่า
Thanks.
สักวันหนึ่งจะได้
Thing is, fire's tricky.
พบสู่ทางสว่างฮะ โอ เค
It's easy to get burned.
ประมาณนั้น คงจะไม่มีอะไรแล้วฮะที่ถามคร่าวๆเฉยนี่ก็แปลงงงๆแล้วเนี่ย
What about your father?
Who?
แล้วพ่อของเธอล่ะใครนะโอ้
Oh, him. I don't care.
พ่อนั่นเหรอข้าไม่สนใจหรอก
I won't go back to him.
ข้าไม่ มีวันกลับไปให้แน่นอนอันนั้นเป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้ว
That bit of my life? Forgotten it already.
ข้าลืมไปแล้ว
Well, well.
แหม Witcher
A Witcher. Never thought the Baron would stoop to hiring a monster slayer.
ไม่เคยคิดเลยแน่ว่าแบรอนจะ
Though I hear you're good at tracking things down.
จ้าง นัก ฆ่ามา เพื่อมาตามหาอะไรแบบนี้ฮะ โอเคตอบเลยเดี๋ยวเนี่ย
Glad you know who I am.
โอเคดีใจมากเลยที่รู้
Haven't introduced yourself, though.
ว่าฉันเป็นใคร
Graden,
ไม่คิดว่าจะ แนะนำให้หน่อยเหรอเอ้ยแนะนำตัว
witch hunter in the service of His Royal Majesty Radovid of Redania.
เองให้รู้จักหน่อยเหรอ
I'm certain you've heard of us.
ข้า เป็น การเดนเหรอเป็น
Rings a bell.
If the bloody Baron sent you to fetch his daughter, you'd best face it.
Witch Hunter เหมือนกัน โอเค ถ้าเกิดว่าแบดดี้บารอนมาตามหาให้มาตามหาลูกสาวก็คงดีมากเลย
You will fail in your task.
I appreciate your concern,
และนายคงล้มเหลวไป แล้ว
but I don't need it.
ข้าดีใจมากที่
As for Tamara, she can make her own decisions.
ท่านเป็นห่วงเรื่องนี้แต่ว่าข้าไม่ต้องการแล้ว โอเคฮะ
Noble of you. A killer for hire abandoning his bounty for the good of another.
แกลองอ่ะ
The hunters and the Church of the Eternal Fire thank you.
เกี่ยวกับนักล่าฮะ
So the Baron hired a witcher to find his daughter.
โอเค งั้นบารอน จ้าง Witcher มาตามหาลูกสาวเหรอ
Interesting.
น่าสนใจมากประมาณนั้นนะฮะ โอ เค
Where are you gonna take her?
Tamara must rest.
แล้วจะพาเธอไปไหน
She's had a harrowing experience.
ถามว่าต้องการพัก ยัง มีอะไรอีกหลายอย่างที่
When the warmth of the Eternal Fire has restored her strength, we shall see about finding a mother.
เขาต้อง ทำ เมื่อเธอผ่านบ รรลุจุดประสงค์ของ Eternal of Fire แล้วบางทีเธอน่าจะ
Before you go,
ไปโอเค
your father asked me to give you this.
ก่อนจะไปให้อะไรสักอย่างหนึ่งคาร่าเห
Clara?
รอ
Father told you to give me Clara. Funny how he thought to buy me back with a memory.
พ่อ ตลกดีนะ
Tell him one gesture could never make up for a ruined childhood.
คิดว่าจะซื้อฉัน ด้วยความทรงจำเหรอ บอกเขาว่า ฉันจะไม่มี วันกลับไปที่นั่นอีก
So long, Witcher. In spite of all,
พอได้แล้ว ขอบคุณมากเลยสำหรับทุกสิ่งทุก
Well, I'm grateful you gave me a choice.
อย่าง ข้ามีตัวเลือกของข้า แล้ว
Don't force me to go back to the tyrant.
อย่าใช้ กำลังในการพาข้า
Hope you know what you're getting yourself into.
กลับไปที่ไทแรนด์โอ เค
So long, and good luck.
โอเค กูดลักฮะจบแล้ว ประมาณนั้นฮะ สรุปก็คือเอาไว้ง่ายๆสั้นๆของ cutscene นี้ก็คือ แม่งไม่สนใจจะกลับบ้านแล้วก็เหมือนแค่เรามาดูเฉยๆฮะ ประมาณนั้น โอเค ถึงเวลาจบสักทีแล้วฮะ สำหรับ quest นี้ คราวหน้าเราคงต้องไปคุยกับแบรอนนะฮะ โอเค คงไม่มีอะไรแล้วฮะ น่าจะคุยกับแบรอนอีกทีนึงก็จะเสร็จแล้วมั้งเนี่ย แล้วก็บางทีเราอาจจะได้ไปเจอ ทาเมร่าอีกทีหนึ่งก็ได้ โอเค ก็ขอจบ part นี้เพียงนี้นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part ต่อไปก็ ขอบคุณมากที่ตามชม เดี๋ยวเจอกันในภารกิจต่อไป น่าจะเปลี่ยน quest แล้วมั้ง ก็ขออภัยด้วยกันนะที่เกิดแปลไม่ชัดเจน เพราะว่าแม่งยากเหลือเกิน แม่งงงๆ บางทีก็ มึนๆเหมือนกันนะ แปลได้เฉพาะบางอย่างก็เอาเท่าที่ ใจความสำคัญแล้วกันนะ โอเค เหลือ อีกหลายอย่างนะต้องทำในแผนที่นี้ทั้งเก็บเวลทั้งอะไรหลายๆอย่าง เพิ่งเวล5เองเนี่ย แล้วมันมี quest หนึ่งที่เป็น main quest ที่ต้องใช้เลเวล16ฮะ แม่งยาวนานเหลือเกิน โอเค ไม่มีอะไรแล้วฮะ คราวหน้าเราแค่ไปคุยกับแบรอนก็คงน่าจะจบแล้วแหละ ถ้าไม่จบนี่ก็ เซ็งเลยฮะ โอเค ก็เจอกัน บ๊ายบาย
I'd sail back.